สวัสดีค่ะ วันนี้สาวลาวก็จะพา มาทำข้าวผัด ทำข้าวผัดให้ลูกชายค่ะ ข้าวผัด อย่างนี้เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะ วันนี้ ไข่ไก่หมดสาวลาวเลย ใส่ไข่เป็ดลงไปแทน เราเราใส่ไข่สักพัก พอไข่เหลืองได้ที่แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไป เพราะข้าวสาวเราก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ทำข้าวผัดให้ลูกชาย พอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน โรยหอมลงไปค่ะ นี่คือข้าวผัดเด็กนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูที่สองเนาะ จะผัดพริกแกง ผัดพริกแกงไก่นะเนาะ เราเองก็จะผัดเครื่องแกงก่อน พอผัดเครื่องแกงให้หอม แต่เราก็จะใส่ไก่ลงไป พอได้ที่เราก็ปรุง ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ชูรสไปนิดนึง ใครชอบมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง น้ำปลาหนึ่งช้อน พอสักพักนึงก็รอเขาเดือดเนาะ พอได้ที่เราก็ใส่ถั่วลงไป แต่เราจะใส่ถั่วอย่างเดียวเนาะ จะไม่ใส่มะเขือ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ พอสุกทุกทีเราก็จะใส่โหระพาลงไปน้อง ใส่โหระพาลงไปก็เป็นว่าอันเสร็จค่ะ ก็มาชิมกันเนาะ สุดยอด พอเสร็จแล้วหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ผัดพริกแกงไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็ พามาแนะนำ ก็จะมีต้มจืด มีข้าวผัด มีผัดพริกแกงไก่ค่ะ อาหารเช้าก่อนไปทำงานทุกเช้าค่ะ มามากินข้าวกับสาวเนาะ ลูกชายก็จะไปเรียนออนไลน์ ต้มจืดเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้หมู อืม หมูค่ะ ก็เป็นลูกชายค่ะ นี่ก็จะเป็นสามี ไม่ค่อยมักออกกล่องพี่น้อง ก็จะเป็นเช้าเช้า ก่อนออกไปทำงานกันค่ะ อืม ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดไม่ใส่ผัก ลูกชายกินด้วย อืม จืดเต้าหู้
ไปแม่
วันไหนสอบอ่ะ
อืม
วันไหนสอบ ครอบครัวเช้าๆกินข้าว ก่อนไปทำงาน
มีเต้าหู้ปะ ไม่มีไข่ตุ๋น
มีมีมีเต้าหู้มี
ไข่ตุ๋น ขอไข่ตุ๋นหน่อย
อืม
ลูกชายกินนะคะ อืม
ร้อนเหรอ
คำเดียวเลย อืมเก่งมาก สวัสดี สำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องนนท์มาบ๊ายบาย บ๊ายบาย